สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมครับ Poonzazatv ครับ วันนี้ครับเราก็จะมาเล่น Buddyfight Area Online กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ไม่ได้มี deck อะไรที่แบบ เก่งๆแบบเก่งขนาดนั้นเลยนะครับ เพราะว่า วันนี้เรามาเล่น Dragon World สาย generic หรือ Chess นั่นเองนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิป การชนะด้วยการ์ดเอฟเฟกต์นะครับ4ใบนั่นนะ ก็จะรู้นะครับว่าวันนี้ผมมาเล่น deck อะไรนะครับ จะมาเล่น deck Checkmate นะครับ หรือ สาย Chess นั่นเอง อุ้ยอุ้ย อุ้ยเสียงดังมาก ขออภัยด้วยนะครับ คือบ้านผมมีก่อสร้างไงนี่ครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ มาดูกันว่าทำอะไรกันได้บ้างนะครับ ซึ่ง buddy ของเราเนี่ยสามารถ skill ของมันก็คือ cost นะครับ เอา Chess 1ใบนะครับ เข้า soul ของการ์ดใบนี้และจ่าย2 gauge จาก drop zone นะ แล้วมันลงมานะครับ ถ้าเรามี Chess ที่แตกต่างกัน 5 ใบนะครับ จาก drop zone เนี่ย life อีกฝั่งจะกลายเป็น 4 นะครับ แล้ว Chess ทุกใบเนี่ยได้รับ double attack นะครับ ซึ่งไอพวก Chess เนี่ยจะเป็นมอนโง่ๆอย่างนี้ครับ ไม่มีอะไรเลยครับ นะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ นะ แล้วก็จะมี Chess ที่เก่งๆ อย่าง Power the Promotion นะครับ ซึ่งเมื่อลงมาครับดูการ์ด3ใบบนสุดจากกองครับ เลือกการ์ด1ใบที่เป็น Chess Monster หรือ Impact Monster จากกองนะครับ เอ้ยจากที่ดูนะครับผม เป็น Impact นะครับ Impact หรือ Monster ก็ได้นะครับ เอาจริงมีทั้ง Impact Monster ทั้ง Impact อะไรนะครับ แล้ว1ใบขึ้นมือนะครับ ที่เหลือลง drop เนาะ ซึ่งเราจะ combo กันยังไงใช่ไหมครับ ถามว่า life เหลือ4แค่นั้น แค่นั้นเหรอมันทำได้แค่นั้นหรือไม่ครับ เรามีการ์ด ไม้ตายอย่าง Checkmate นะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้ skill มันบอกว่า เมื่อเราจะ cast ได้ถ้าอีกฝั่ง ถ้าเรานะ ไม่มี monster ในช่องกลาง และเรามีการ์ด5ใบที่เป็น Chess ใน drop zone นะครับ แตกต่างกันนะครับYou have five or more different chess in drop zone นะครับ เป็นอะไรก็ได้เนาะ จากนั้น ถ้าแล้วก็และอีกฝั่ง life เหลือ 4 ต่ำกว่านะครับ ซึ่ง life เหลือ 4 ต่ำกว่าจากคนนี้นะครับ King the Dominator End Game นะครับ พอ life เหลือ 4 แล้วปุ๊บ โจมตีด้วย Chess ที่ stand อยู่บนสนามของคุณ จากนั้นนะครับ ถ้าสามารถทำ damage ได้จากการโจมตีนั้นนะครับ คุณชนะเกมนั้นทันทีนะครับ เป็นการชนะเกมที่ห่ามากนะครับ แล้วผมก็ใส่พวกของ subject มาด้วยนะครับ เอามาไว้ฟาร์มของแล้วก็เอาไว้โม่ของนั่นเองเนาะ โม่ของเนี่ยจะใช้เป็นการ์ดใบนี้ครับผม Rival for Ever นะครับ ในการโม่ monster 2ตัวนะครับ แล้วก็ได้จั่วหนึ่งนะ แล้วก็มี Power the Promotion ด้วยนะ เราไปเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ Chess นะครับ แล้วก็ speed สัก3ไป เราเจอกับ Katana World นะครับ เป็น Gargantua Dragon Revival Buddy นะครับ เขาได้เริ่มก่อน แต่ถ้าผมได้เริ่มก่อนเนี่ย น่าจะคุ้มกว่าเนาะ แต่ว่าเขาจัด deck มาเยอะ มือเขาก็ค่อนข้างขึ้นยาก อันนี้ผม spoil มือเขาขึ้นยากมากนะครับ แล้วเขาก็เล่นยากด้วยนะเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ นานนะนานนานพอสมควร call ไปช่องซ้ายนะครับผม นินด็อกนะครับ แล้ว call ไปช่องขวานะครับผมนินแคท skill ของนินแคทถ้าเรามีดิชื่อ Dragon Type ใบอื่นนะครับ ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับผม แล้วก็ได้ gauge ได้ life ได้จั่วนะครับ โอ้โห คุ้มเลยนะครับ ทิ้งใบเดียวเองครับ ซึ่งทิ้งเป็นNinja Art Hiding in Foreign Leaf นะครับ แล้วก็ skill มีเมื่อถูกทิ้งด้วยนะครับ ได้ life ได้จั่วนะครับ combo กันสักทีนะครับ นินแคทโจมตีครับผมเสีย2 life เนาะ ถ้าผมรับ draw <laughs> มีแต่พวก หมากเต็มไปหมดเลยนะครับ เชสเนี่ยเป็นพวกหมากรุกเนาะ call ครับผม Jackknife Dragon Revival Buddy นะครับจ่าย1 gauge โอเค soul ไปเลย soul เป็น Jackknife Institute ไล่ครับผม Future Card Buddyfight นะครับ หา buddy 1ใบขึ้นมือ ไล่ครับผม Dragonic Exchange นะครับผม ผมสามารถดู gauge ทั้งหมดของผมได้ จากนั้นผมเลือกการ์ด1ใบครับ ที่เป็น อะไรก็ได้ครับ ขึ้นมือนะครับ เอา Dragonic Thrust ขึ้นมือ เอาจริงเนี่ย Jackknife History เนี่ย ไม่ได้ใส่แล้วนะครับ ผมใส่เป็นอย่างอื่นแล้วเนาะ ไม่ใช่เมื่อกี้ Jackknife Braveheart หรือเปล่าเนี่ยครับ ผมลืมนะ ขออภัยด้วย ไล่ครับผม Jackknife Thrust จ่าย1พลังชีวิตหา Jackknife Spirit 1ใบขึ้นมือ โอ้โห มีอย่างนี้คิดว่าผมจะใส่ Gold Eater ใช่ไหมครับ ไม่ครับ ไม่ได้ใส่นะ ขอโทษด้วยนะครับ skill ของแจ็คนะครับจ่าย1 gauge หาการ์ดที่ติดชื่อ Jackknife 2ใบ life เรากลายเป็น5นะครับ <laughs> ไม่ได้เล่นแจ็คโว้ย โดนหลอกแล้วนะครับ ไล่ครับผม Jackknife Joy ทิ้งจั่ว2นะครับ ไล่ครับผม Jackknife Institute life 1 gauge จั่ว1ครับผม life 1 gauge 2จั่ว1นะครับ ไล่ครับผม Dragofight Fit Omi นะครับจ่าย1พลังชีวิตถ้ามันมี Armor Dragon size 2สูงกว่านะครับ เปิด3ใบเอา1เอา2ใบขึ้นมือที่เหลือลง gauge นะครับ ก็คือ1ใบลง gauge call ครับผม Guardian Luke นะครับ call Guardian Luke อีกทีหนึ่งครับผม call ครับผม Knight Fighter ครับ แล้วก็ call Soldier Power นะครับ แล้วก็ call Power the Promotion นะครับ skill นะครับ เอา3ใบนะครับ เอา1ใบขึ้นมือนะครับ ที่เหลือลง drop เนาะ ถามว่าทำไมเก็บ Impact Mon ไว้เยอะขนาดนี้เผื่อเขา ยกเลิกการ call ผมนะครับ เผื่อไว้ก่อนนะ Impact Call จ่าย2 gauge นะครับผม เอา chest 1ใบเข้าสู่ soul ก่อนเนาะก็จะเป็นน่าจะเป็นใบนี้นะ จ่าย2 gauge Buddy Gift ปิ้งเหลือ3นะ จากนั้น skill ครับผม ถ้าเรามี chest ที่แตกต่างกัน 5 ใบหรือมากกว่านะครับ life เขาจะกลายเป็น4ทันที จากนั้น เราก็ไล่ Impact จากบนมือครับผม Checkmate ถ้า life เขาเป็น 4 หรือต่ำกว่านะครับ ก็ ให้เอา chest monster stand อยู่นะครับ โจมตีและถ้าทำ damage ได้ ผมชนะทันที <laughs> ซึ่งถ้าเขาไม่มีการกันนี้ก็คือแพ้เลยนะครับ โอเค ซึ่งจะมาบอกข้อเสียของ deck นี้ให้ฟังนะครับ deck นี้เนี่ย ข้อเสียก็คือ โดนขัดง่ายนะครับ ซึ่งผมแนะนำนะไปเล่น Darknet ดีกว่านะ อย่างที่คลิปที่แล้วเคยบอกเอาไว้เนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย